สวัสดีค่ะทุกคน สรรหามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ จะนำทุกคนไปรู้จักกับสถานที่แปลกใหม่ และสิ่งที่น่าสนใจอื่นๆนะคะ ที่เห็นอยู่นี้สวยแปลกตา คือถ้ำสายรุ้ง หนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ ห้าสิบสอง กิโลเมตร ที่เขาเรียกกันว่าถ้ำหลวงแม่สาบ แต่ไฮไลท์ที่จะพาไปชมคือถ้ำสายรุ้งนะคะ จริงๆแล้วติดๆกันนั้นจะมีถ้ำอุโบสถ ถ้ำมรกต ถ้ำเพชร แต่มีขนาดเล็กกว่าค่ะ ลักษณะของถ้ำสายรุ้งเป็นถ้ำหินปูนนะคะ ความยาวจากปากถ้ำถึงโถงหลักประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เมตรค่ะ เป็นถ้ำแห้งนะคะ ภายในมีหินงอก หินย้อย เสาหิน หินน้ำไหล และทำนบหินปูน จุดเด่นอยู่ที่เนื้อหินปูนนะคะ มีริ้วแถบสีเทาขาวสลับเหลือง ซึ่งเกิดจากองค์ประกอบทางเคมีในเนื้อหินที่แตกต่างกันไป กลายเป็นริ้วลายเส้นโค้งที่สวยงามแปลกตาเป็นอย่างมาก จนได้รับขนานนามว่าเป็นถ้ำสีรุ้ง ถ้ำนี้ตั้งอยู่ที่ถ้ำหลวงแม่สาบ หรืออุทยานแห่งชาติขุนขาน หมู่บ้านแม่สาบ ตำบลสะเมิงใต้ อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นี่คือดอกไม้น้ำแข็งนะคะ เป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่สร้างสรรค์มากๆค่ะ ดอกไม้น้ำแข็งหรือที่เรียกกันว่า frost flowers คือปรากฏการณ์ที่มักจะเกิดขึ้นบริเวณทะเลสาบที่เริ่มกลายเป็นน้ำแข็งและมีผิวน้ำเรียบสงบ เนื่องจากลมแรงจะพัดพาผลึกที่เกิดขึ้นออกไป จนไม่สามารถก่อตัวเป็นช่อได้ โดยดอกไม้นี้จะก่อตัวขึ้นเมื่ออากาศด้านบนมีความเย็นมากกว่าใต้แผ่นน้ำแข็งนะคะ ทำให้น้ำที่แทรกขึ้นมาตามรอยแตกกระทบกับอากาศเย็นจัด จนเกิดเป็นพุ่มผลึกน้ำแข็งที่มีรูปทรงคล้ายกับดอกไม้ มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตร ซึ่งดอกไม้น้ำแข็งเหล่านี้จะมีความเข้มข้นของเกลือและสารเคมีอื่นๆ มากกว่าน้ำข้างใต้ เนื่องจากเป็นช่องทางเดียวที่จะสามารถส่งผ่านสารเหล่านั้นออกสู่บรรยากาศได้ค่ะ ปรากฏการณ์นี้มักจะเกิดขึ้นในทะเลน้ำแข็งเกิดใหม่บริเวณขั้วโลกนะคะ ซึ่งความแตกต่างของอุณหภูมิ คือตัวแปรสำคัญที่ทำให้เกิดดอกไม้เหล่านี้ และเมื่อน้ำแข็งเริ่มมีความหนาขึ้น ดอกไม้ก็จะค่อยๆหายไป นั่นหมายความว่าปรากฏการณ์นี้จะมีให้เห็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ ในช่วงแรกของการเกิดทะเลน้ำแข็งเท่านั้นเองค่ะ โรงแรมฮาร์ดร็อก ตึกกีตาร์ยักษ์แห่งฟลอริดานะคะ หรือมีชื่อเรียกเต็มๆว่า Seminole Hard Rock Hotel and Casino Hollywood ตั้งอยู่ใจกลางเมืองฮอลลีวูดรัฐฟลอริดา สหรัฐอเมริกาค่ะ ตึกโรงแรมแห่งนี้ถือเป็นตึกแห่งแรกในโลก ที่ได้รับการออกแบบให้เป็นรูปทรงกีตาร์ มีขนาดที่ใหญ่และสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เมตร และดูโดดเด่นมากนะคะ ในตอนกลางคืนยิ่งโดดเด่นมากขึ้นโดยแสงสีของตึกที่หลากสีสัน โรงแรมแห่งนี้ใช้ทุนก่อสร้างถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวค่ะ นี่คือ Grand Canyon อันจีไห่ หรือที่เรียกอีกอย่างว่า Grand Canyon หงซา หรือภูเขาแดง ตั้งอยู่บนเชิงเขาทางตอนเหนือของเทือกเขาเตียซาน ราวกับริบบิ้นหลากสีสันนะคะ เห็นไหมคะ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติอันน่าตื่นตาตื่นใจ ประกอบด้วยหน้าผาสูงชัน หินแหลมคม และหินที่มีสีสันสดใสค่ะ Grand Canyon อันจีไห่ มีความยาวประมาณ สามร้อย กิโลเมตรนะคะ และลึกถึง สี่ร้อย เมตรค่ะ เป็นเวลาหลายแสนปีที่แม่น้ำไหลผ่านที่ราบ และก่อตัวเป็นแกรนด์แคนยอนอันน่าทึ่งนี้ น้ำชะล้างและละลายชั้นดิน ทิ้งร่องรอยสีไว้บนพื้นผิวค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปสั้นๆ คลิปที่น่าสนใจนี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ